นะ ถ้ารักก็รัก
ดุกดิกด้วยดิดุกดิกดุกดิก
มีความสุข ถ้าไม่รักเมียรักผัวแล้วไปรักคนอื่นที่ลำบากก็ไม่มีความเหมือนอาจารย์ที่ว่าเมื่อวานนี้ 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 นะ ถ้ารักก็รัก
ดุกดิกด้วยดิดุกดิกดุกดิก
มีความสุข ถ้าไม่รักเมียรักผัวแล้วไปรักคนอื่น